จากหน่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งในเพิ่นกำลังหั่นนี่หั่นให้เจ้านายซิมก่อนครับพี่น้อง อันนี้มือมือสังหารมือสังหารเพิ่นเอิ้น ผู้เฮ็ดแซ่บพี่น้องเด้อ อื้อพูดอะ อันยืนอยู่นี่หอมหวนๆนะพี่น้องเด้อบ่ได้เหม็นสาบเหม็นข้าวเด้อครับ นั่นเพิ่นเอามาแล้วบัดนี้อื้อหือ จานถาจานถาทั้งนี้ โอ้โห นั่น อันนี้เนาะ ลอยเจ้านายซิมก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยจะว่าจังซั่นจังซี่ได้อเบิ่งแหน่อื้อมึง มีบุญอีกซิมพี่น้อง อืม คือจังย่างหมูนี่มันบ่มี แซ่บเลยล่ะพี่น้อง บ่ข้าวเป็นความเพิ่นว่าอยู่บ่เหม็นหาบเอ้ย
จัดการบ่
อืมอันนี้มัน อันตัวเดียวมีอันเดียวนะครับพี่น้องเนี่ย หมักไข่หำมันเพิ่นว่า อือหือ แจ่วเดี๋ยวครับบัดนี้แจ่วสิเป็นแจ่วส้มบ่หรือว่าแจ่วหวาน
มันมีเจียว
อืม
เจียวขมครับเจียวขม และเจียวอันน่ะ
โอ้แจ่วขมพี่แจ่วขมมันต่างหากอีกอือหือ
ในขวดน่ะเจียวซีฟู้ดในขวด
ถ้าสั่งได้อครับพี่น้องเด้อตอนนี้เมืองสกลนครน่าสิมีอยู่ประมาณสักเกือบ สองพัน ตัวแล้วล่ะครับ ขยายเพิ่นได้สายพันธุ์มาใหม่อีกเต็ก อืมครับ นี่บัดนี้มาเบิ่งแจวพี่น้อง อันนี้แจวขมมันบ่ครับ
เจียวเพลีย
แก้วขี้
ขี้เพลียครับ
ขี้เพี้ยเฮาเลยนะโอ้ ลึก อือหือ เพิ่นว่าถ้าบ่ให้สาบบ่ให้ข้าวนี่ต้อง ต้อง พอมือสังหารต้องเฮ็ดให้เป็นนะครับ อืม